สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับ กลับมาอีกแล้วกับร้านนี้ มือนี่พอดี ไปไหนมาครับเมื่อกี้ฮาร์เบอร์แลนด์เหรอ ไปฮาร์เบอร์แลนด์มาครับพี่น้องไปเล่นของเด่นมาบันเด็กก็ได้ไปแวะรับลูกครับพี่น้องอยู่พัทยา ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแม่ค้ารุ้ง ร้านนี้เราเคยมารอบก่อนครับพี่น้อง มาซื้อเกือบมือสองแต่ว่าแบรนด์เนมแท้เบิร์ดซูหมุอันชูคูพี่น้องไปเราไปโอ้ระวังประตูหนีบลูกเออไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาวัน
สวัสดีป้าลูกวัน
นี้น้องนาริตะก็มาเหรอ มีลาบูบูด้วย
มาค่ะ มีเราบูมาด้วย
<laughs> น่ารักจังเลย
มาสิมาหาเกือบเด็กหน่อย
มีเลยเกือบได้หน่อยอ่ะ
เทิงเด็กหน่อยเทิงพอมัน
ตอนนี้พ่อก็มี
เป็นยังไงบ้างรอบก่อนเป็นไงบ้างพี่บ้านพี่แดนมา
รอบก่อนลูกค้ามาแบบสนั่นหวั่นไหวจนแบบว่า
เหรอ
ลดแบบจนขาดทุน
จุดพูดกันยัง
<laughs> ลดจนขาดทุนเลยจ้ะ
เขาถือว่าโปรโมทไปในตัวด้วยใหญ่เนาะ
เออแมนแบบถือว่าการตลาดลูกค้าได้มารู้จักเรา
เป็นไง เดือนนี้เขามีเกือบไม่ขมาไหลบ่นี่
เกิบไม่ลงแบบหลายบอกเลย ของเด็กก็เยอะนะคะ ลงแบบสวยๆทั้งนั้นเลยตัวรุ่นใหม่ๆเยอะมาก
หรอ ไปพี่น้องสั้นล่างเขากับสีคือเก่าคือเดิมแต่ว่าเกือบแบบไม่หลายมาคือพี่น้องนะครับผมพี่น้องรุ่นอะไรดิแต่ว่ารุ่นใหม่เยอะจริง
อัปเดต จริงตัวสวยๆเยอะมากคัดแบบดีๆเลยค่ะรอบนี้
ใช่ บางคนงงว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเราอยู่ที่พัทยามองนี่มองแยกยังเอ่ย
พัทยาใต้สามแยกพัทยาใต้จ้า
คุณ สามแยกพัทยาไตแต่ว่าลูกข่อยอยู่ใต้เพื่อนแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็มีลาบูบูติดมือมาเลยไปดูเกือบกันแต่ว่าโซนนี้นะครับผมมีอันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ไปดู ผู้หญิงจ้ะ
ผู้หญิงครับพี่น้องฟังนี่ผู้หญิงเลยเยอะมากเป็นพันๆคู่มีลูกมีคือเป็นแบรนด์เนมเบื่อพี่น้องนะครับผมมือสองแต่ว่าสภาพคือบอกเลยว่าสมัยพี่น้องเนี่ยเห็นบอกแต่ละคนครับลูกค้ามาเนี่ยหอบกลับได้พี่น้องไม่ได้กลับไม่ได้ถือกลับได้หอบกลับผู้ละเข่งเกือบเท่าราคาถือถ้าไปซื้อใหม่เนาะสมมุติเนาะราคาหลากหลายพันพี่น้องมาซื้ออยู่หลักร้อยแม่ไพ่สิบอมาอะไรคะลูก อะไรคะคุณสวยพร้อมหรือยังคะ ไปหาเกือบไปบีกันไป
ไปดู
ป้าลุงพาไปไหนเร็ว
ของผู้หญิงของเด็กก็อยู่ชั้นสองเลย
โกกี ได้แล้วคู่หนึ่ง
<laughs>
อาโกกีได้แล้วคู่หนึ่งปาด คือจะได้ก่อนนาริตะ นาริตะไม่ได้เลยไปเราไป เนี่ยพี่น้องคือตอนนี้คือหล่นอีกแล้วตะกี้คือพันมีหมองนี่หล่นมากพี่แล้วพี่น้องคืออะไร
หล่นมาฮอดแล้ว
ใช่
รองเท้าเยอะมาก
มีทุกแบรนด์มีทุกยี่ห้อที่อยู่ในโลกนี้ร้านนี้มีหมดแม่ค้าลุง มาพี่น้องเฮ้า สั้นได้แย่
ชั้นสองเลยจ้า
ไปนำเลยครับ
ไป ปุ๊บปุ๊บ
กลับมาคือเก่าพี่น้องเพราะว่าอย่างเราดีรอบก่อนใส่ดีค่าเกือบนั่น ใส่ดีมากใส่ขึ้นคอนเสิร์ตก็เต้นดีดี
<laughs>
อุ้ยนี่ไง ใกล้แล้วใกล้เห็นรองเท้าเบบีแล้ว
นี่
โห
เยอะมาก
เยอะมากไนกี้อาดิดาสคุณอ่ะพี่น้อง ไอ้ตาชอบคู่ไหนคะ หืมคุณอ่ะ มีหลายสีเลย
เอาสีอะไรเอ่ย
มีสามสันเลยพี่น้องอันนี้บูบูใหญ่ บูบูใหญ่เห็นไหมคะอันนี้บูอะไร บูอะไร บูเล็กโอ้ยบูเล็ก หนูอยากได้สีไหนลูกอันนี้หนูใส่เบอร์อะไรเอ้าจำได้ไหม
มีเบอร์ของน้องไหม
หนูใส่เบอร์อะไรนะเออถุงเท้าเขาคือบะมี่ร่องเย่
ถุงเท้าเด็กไม่มีเนาะ เด็กร้องใส่ได้เลยจ้ะ
ลองได้เรียนบอ
สวมได้เลย
ตามจริงของน้องก็มีอยู่นะแต่ว่าของน้องไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย อุ้ยอย่างนี้หนูก็ไม่เคยมีไม่ใช่เหรออย่างเงี้ย ไปแต่ดู หนูจะได้สีไหนคะ หลายสีมากเลยค่ะ โอ้ยตายลูก สีไหนเอ่ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไงบ้าง
ใส่ได้บ่นอ
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะนี่
ใส่ได้ไหมนี่ <laughs> ต้องลอง
ไปดู
ต้องลอง
ลองดูค่ะ ลองดูจิ อ่ะนั่งลงนั่งลงดีๆ
ดูไซส์น้องให้หน่อยจ้ะ
โอเค อุ้ยของฟีล่า
ใหญ่ไปไหม
ของฟีล่าตัวนี้
หรือเล็กๆ
ใหญ่บ่หรือพอดี อันนี้ใหญ่จะหน่อย
โอ้ยใหญ่ไป
อันนี้กับ ดูสิ อันนี้ก็สิบ่น้อยไปบ่จักหน่อยโอ้พอดีโอ้ยล้นล้นพอดีล้นออกไปพอดี นิดนึง
นี่อันนี้น่ารัก
ถ้าไปซื้อใหม่นะพี่น้องกะมันกะกับบางคนเนาะอยาก save เนาะแล้วก็จะได้ของดีๆอันนี้คือบอกเลยว่าก่อนเพิ่นเสียมานี่เพิ่นโอ้ยเพิ่นทั้งอบทั้งรีดทั้งขัดทั้ง ซักทั้งหยังไห้พัด
อุ้ยพอดีเลย
พอดีเลยอ่ะพอดีไหม เล็กเล็กเล็กหรือพอดี
สวยสีชมพู
อุ้ยดูสิ ของเด็กก็น่ารักอันนี้ของ ไนกี้อาดิดาสอาดิดาสนี่นี่อาดิดาสนี่นี่
อาดิดาสจ้ะ
ปึ๊บอุ้ยไหนลุกขึ้นดูสิหนึ่งสองสามอุ้ย
นั่นพอดีเลย
ใช่ดีไหมคะ ชอบหรือไม่ชอบใครชอบยกมือขึ้น
สวยจัง
เอ้ยบานนี้หนูชอบแล้วพ่อก็ชอบไม่ได้บานนี้พ่อไปหาเกือบพ่อกัน
<laughs>
คือเกียวเกียวเมีย เกียวเกียวไม่ใส่เกียวเกียวบออยู่นี่
โตเกียวใส่เบอร์อะไรเนาะบัดน
เกียวเป็น1 ปีเมียเกือบ1 ปีมันน้อยพูดมันบอก
เล็กๆจิ๋วๆเหรอ
เล็กจิ๋วที่สุด
จิ๋วจิ๋ว
ว่านี่ของผู้ยิ่งเนาะนี่ซีซ้ำนี่มั้งนี่สีหน่อยกว่านี้จังหน่อย จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วโอนนี้ไหม นี่ ไงบ่ล่ะ
กระสีใหญ่จังหน่อยอยู่เนาะ
เผื่อโต
เผื่อตัวแต่ว่าน่ารักจังโตเกียวน่ารักจัง
<laughs> แต่สวย โอนี้
เอาไปให้โตเกียวคู่นึงดีกว่า เพราะว่ายังไงยังไงนะก็ต้องโตขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับนี่ของโตเกียวนะครับ
โตเกียวไปไหนอะ โตเกียวไม่มาด้วยเหรอ
โตเกียวไปไหนคะลูก ไปเอานี่ให้โตเกียวคู่หนึ่งแล้วก็ลิตาคู่หนึ่งนะคะไปเราไปห้องชั้น3บันนี้
ชั้นสาม
คุณพ่อยังไม่ได้เกือบเลยเกือบใส่คืนคอนเสิร์ตพี่น้อง หาเกือบใส่คืนคอนเสิร์ตแต่ละมือ แห้งเปียตลอดดิเย่เปียตลอดเกือบนะ
เปลี่ยนตลอด
พอยังหามือมาอยู่เมื่อไหร่จะมาเอาเกือบเนาะ มีเยอะมากนะครับมีหลายแบรนด์เลยมีทุกๆแบรนด์ครับพี่น้องปึ๊บ
คืออะไร
ทำไมได้รองเท้าใส่อะไรตัวเนี้ยทำไมดีจังอ่ะ
268826
ทำไมดีจังดูสิ
เปิดแอร์ป่ะเนี่ย
รุ่นไหนดี รุ่นไหนดีรุ่นไหนดี พี่น้องเบิ้งเลยครับมีหลายแบบนี่ล่ะ Vans Vans ก็มีครับ Vans All Star มีเบิร์ดทุกยี่ห้อพี่น้องเนี่ยแล้วเป็นเกรดที่แบบว่าสภาพใหม่เพราะงั้นว่าขาดอยู่นะพี่น้องคือใส่เหมือนใหม่เลยแต่ว่าแค่เป็นมือสองมือสองแบบแบรนด์นะครับพี่น้อง เพิ่นคัดมาอย่างดีทุกคู่เลยเนี่ยมีหลากหลายดูครับทุกคนใครตามคลิปนี้มาอยู่พัทยาด้วยพี่น้องเพราะว่าแต่ว่าหลายๆคนมาจากกรุงเทพมาเที่ยวพัทยากับมาหลายได้ใหญ่มันบอก
มาหลายครับลูกค้าตามมาเยอะมากเชียงใหม่ภาคใต้ภาคเหนือมาเบิด
วันนี้ เอาจริงๆถ้ามาจากคลิปเพื่อนฟินแลนด์อีกรอบเนี้ยลดให้หน่อยได้ไหม
โอ้ยจริงๆจะลดไม่ได้แล้วนะ จริงๆแบบขาดทุนมากๆแล้วนะคะ
ขาดกับขาดลดเป็นอย่างเอื้อยห้องเหตุการณ์ตลาด
<laughs> เอาใส่เลยบ่
มาแต่หลอกสิมันบลดราคาบ่ได้เด้มันสิเสียหน้าเขา
เอาไหนเอาไหนเอาซิ นาริตะลดกี่เปอร์เซ็นต์ดีรอบนี้
ลดเท่าไหร่คะลูกลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ 100% 50% เท่าไหร่
โอ้
เท่าไหร่ดีคะ
10%ไปเลยถ้างั้นเนาะเออปกติจะบ่ลดแล้วเด
จังสีเนี่ยแม่ ถ้าดูจากคลิปนี้
ใช่ดูจากคลิปนี้เท่านั้นนะลด10%เลยทุกคู่
ดูจากคลิปนี้เจ้าสีเลือกคู่ใดลด 10% เบิดเลยนะครับพี่น้องหมายถึงว่าลดราคา 10% จากยอดซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคู่เลย
ทุกคู่เลยเหรอเอาจริงๆนะ
ใช่ ของเด็กก็ลดเออ
ถามเจ้าอย่ามาจมแบบข่อยเด้อประธาน ย้อนตัวละล่องคลิปแล้วบัดนี้เอื้อยบ่ได้หยังมาสั่น10% กับเหตุการณ์ตลาดไปสันดอก พี่น้องอุ้ยมีแต่คู่สวยๆอ่ะ พี่เดี่ยวไปไหนมาพี่เดี่ยวมาเลือกรองเท้าช่วยหน่อยสิเพราะว่าจะใส่เครื่องคอนเสิร์ตแต่ละวันมันต้องเลือก เนี่ยไม่ต้องความงาม ถ้าอย่างแบบว่าสมมุติเนาะตึ๊ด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  คู่นี้เท่าไหร่อ่ะพี่น้องสมมุติคู่นี้ เพิ่มมูลค่าอะไรเนี่ย
690
690 ใหม่มาก
ลด 10%
ไม่690ใหม่มากถ้าไปซื้อใหม่เท่าไหร่เนี่ย
ซื้อมา3,000กว่า
ซื้อใหม่ 3,000 กว่า แล้วดูสภาพดูข้างล่างเหมือนยังไม่ได้ใส่เลยดูข้างล่างเหมือนยังไม่ได้ใส่เลยดอกยางยังอยู่ครบอยู่ไปซื้อใหม่ 3,000 กว่าตอนนี้เหลือ600กว่าบาท690 บาท โอ้ยถูกแห้งพี่น้องมาคุณออเดอร์ที่ร้านแม่ค้ารุ้งรองเท้ามือสองนะครับเพจอะไรนะพี่ลุง
เพจแม่ค้าลุงจ้ะมีไลฟ์สด
ไล่สดทวนทุมือ
ไลฟ์ทุกมือเลย
ถ้าไม่อยู่ถ้าอยู่เชียงใหม่มาไม่ได้ทำไงอ่ะ
F เอาในไลฟ์สด
อ๋อดูในไลฟ์สดก็ได้หมายถึงว่าใครที่แบบว่า
อ่าใช่ค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดอยู่ภูเก็ตภูหยังไกลๆโอ้แต่ว่าอยากได้เกิบได้อยากเอาหลายคู่สินะก็สามารถดูที่เพจแม่ค้าลุง
ใช่ค่ะมีไลฟ์สดทุกวันเลย
จิ้มสั่งเลยส่งฮอดบ้านเลย
ได้เลยใช่
ดูเล็บสวยสินี่ในโชว์ป้าลุงสินี่เล็บสวยนี่
สวยจังนุยเพ้นท์เหรอ
เพี้ยนอันเจลหรืออย่างทั้งอย่างเนี่ยแหละ
<laughs>
นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับทุกคนมีหลายแบบเลยทุกคนไปเลือกเอาเลยถ้ามาไม่ได้ผมแนะนำเลยว่า ให้ดูสั่งออนไลน์รองเท้ากีฬาก็มีนะ เป็นรองเท้าสตาร์ทก็มีพี่น้อง เตะบอลเตะยางก็มีใครมักเตะบอลเนี่ยซื้อไม่กับ แพงอยู่ด้วย เริ่มต้นใช่ไหมนานไอ้บัว อันดูสิไม่อยู่เนี่ยเบื้องที่เราเนี่ยเหมือนนี้ไม่ได้ใช้เลย เพิ่นออกมาแต่ละรอบเพิ่นออกมาเป็นตู้ตู้ตู้เพิ่นออกมาทำข้าวสะอาดอีกรอบนึงแล้วก็อบไอ้น้ำบางอย่างดีหอมหวนๆพี่น้อง 10%เลยนะใครดูคลิปนี้ลูกค้ามันกำลังเลือกพี่น้องนี่ฝั่งนี้ก็มีหลากหลายมีเนี่ยไอ้ทรงเท่ๆอย่างนี้ก็มีนะทรงฮิปฮอปปิ๊บอันทรงป๊อปทรงอย่างก็มีหมดเลยทรงแบบเท่ๆแปลกๆก็มีไม่ได้มีแบบเดียวคือมันมีเยอะมากศูนย์รวมทั่วโลกอยู่นี่หมดรองเท้าเนี่ยเห็นบ่นี่นะครับผมนี่เลย
อันนี้เขาที่วัยรุ่นกำลังฮิตไง
จอแดน
เหรอ ไอ้นั่นเหรอไอ้เพลงอะ
จอแดน
จืดจืดจืดว่าอะไรนั่นสิมันเตียอันนี้เบอร์อย่างนี้
โฆษณาไว้ให้วัยรุ่นหน่อยกำลังฮิตกัน
ไม่ใช่แค่วัยรุ่นอยู่นี่มาได้ทุกเพศทุกวัยมาหมดแล้วมันมีทุกอย่างผู้หญิงผู้ชายกระเทยเกย์มันมาหมดไม่ใช่จำกัดเพศ
ทรงนี้ไงทรงนี้
ทรงนี้ใช่ไหมเออทรงนี้ก็ใช่อยู่ใช่เรามาแบบนี้เรียกอย่างนี้
ใส่อยู่ข้างหลัง
ฮะ
อยู่ข้างหลังคุณ
โยนางคูหนึ่งนี่ดิง่ายบอนาตี
สวย
คือไปทีได้ไหมนี่ขอรอแล้วกันโอ้ยลูกค่อยได้เกือบแล้วเดินอ้อมร้านเลยเว้ยใส่สบายไหมคะลองเพียงยางอ้อมเพียงอยู่อ้อมร้านอยู่พอดีไหมนี่ฮึบพอดีเลยอ่ะดูสิไรตาไอให้ซีดูซิให้ดูมาดูใกล้รองเท้าพ่อสิเห็นไหมเห็นไหมใหม่เอี่ยมเลยหอมห่อยๆพี่น้องเพิ่นซักมาให้พร้อมพอดีเลยอ่ะคู่นี้คู่สีดำเอากี่คู่ดีนะวันนี้คุณพ่อเอากี่คู่ดีผมเอาคู่นี้คู่หนึ่งนะครับ
ได้เลยจ้า
นี่ครับผมแม่ค้ากะงามงามกับบ้านเราเด็กกะงามเก่า
<laughs> เจ้ากับขาวอะคะขาวขึ้นแบบขาวมากเลย
ขาวขึ้นเลยเหรอ
ขาวมากเลย
ทำงานหนักหรือเปล่า
<laughs>
เอาคุณไหนลูกดูช่วยพ่อสิใครดูคลิปนี้นะครับตามมาเลยนะตามพิกัดมาเลย
ตังตังว่า
search ได้เลยขันเท้าตังอัน search ได้กูอันขึ้นมันก็ขึ้นเล่นบ่นี่
ตั้งแค่ว่าแม่ค้าลุงพอ
มันขึ้น แม่ค้าลุงมันขึ้นเลยแม่ค้าลุงพัทยามันขึ้นเลยดิพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่
อุ้ยคู่นี้ก็งามนะตี้คู่นี้ก็สวยสวยปะ
สวยพื้นสูงตัวนี้หายาก
ฉันชอบพื้นสูงๆอะไรคะไหนโอ้ยหนูของหนูก็งามของหนูก็สวยอ่ะอีกคู่หนึ่ง
จ้ะเหมาเลย
สีเขียวนี่มันน่าเต้นดีไหมนี่
สีเขียว
สีเขียวก็น่าเต้นอยู่นะ
เต้นทั้งที่ เต้นจะเกิดมาเนี่ย
เห็นตะเกิบเอาเหลืออยู่ที่นาทีเนาะลองดูมันใส่ฉันบ่ล่ะนี่
รับได้
มันออกจากไหนวะ
เดี๋ยวเพิ่งถือก่อนถือไว้นี่ก่อนไหม
พอดีไหมวะโอ้ยหน่อยหน่อยหน่อยไปหน่อยตัวฉันมักสีมันน่ะเต้นทั้งหาไปตัวคนเมืองดี
สีแบบ สีจีจ้า
วับวับวับโอ้ยเสียดายมันใส่ไม่ได้มันคู่น้อยผู้อื่นมาเอาเด้อ สีแดง อันนี้ของผู้ชายป่ะนี่แม่นบอ
ชายหญิงใส่ได้หมด
สีแดงเออ
สีแดงชอบจัง
ชมพูตัวน่ะ
ชมพูเหรอ1,600ถ้าซื้อไม้ถ้าบาทเนี่ยครับรุ่นนี้ฟ้าขนาดอันนี้
ครึ่งหมื่น
ครึ่งหมื่นใช่ไหม
ใช่
มันเป็นหนังด้วยไงทุกคน ไหนดูสิพ่อดู FC ดูสิ พี่ สวย คู่นี้หนึ่งแล้วกัน คู่นี้หนึ่งครู่เนี่ย ชอบความบิงบิงแหม ถ้าเกิดใส่ขึ้นไปที FC ต้องแบบอุ้ยรองเท้าซื้อที่ไหนแน่เลยไปเลยจ้าภรรยาไปซื้อเอง จบอีกคู่นึงป้ามือเนี่ยสิบ่ได้ไป10คู่ไปนาทีห้อง
ออกครับ
มืออื่นเขาจะไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ระยองครับพี่น้องเขาจะต้องใส่เกือบคู่สีนี้ขึ้นเวที
คอสตูมดา
คอตูก็จะด่านี่ครับ นัตตี้สีดำสวยจัง มึงจะเอาไหม
หืม
มึงจะเอาวะ ไปเรียกเอาเร็ว
เอาเลยเลือกเอาเลย
เรียกเอาเลย
<laughs> นานๆทีมานะไม่มีเวลาว่างแล้วคิว
โซ่เฟือตรงมีรองเท้าหนึ่งคู่ที่ขับรถดีๆ
เออ
ใช่ไหม
ขับจะได้ปลอดภัย
เออ
แต่ตอน
ใส่เบอร์อะไรอ่ะ
ระหว่างนี้เขาจะเอาอยู่ครึ่งคู่พี่น้อง ท้ายหญิงก่อน
จ้ะ
ดิวสิทุกคนมีแต่คู่สวยๆอ่ะ อันนี้ก็งามเลยยังไงดีที่ใจคู่นี้ป่ะ พื้นผู้สูงดีแท้ คือเลือดแต่สูง รับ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 
เอาตัวใหญ่เอามันหลุดเหรอใส่มันก็ได้นะ
พูดไหนหรอบ้างนี่
พี่น้อง เต็มเลย เต็มกระตาเลยพี่น้องเป็นไงที่ล่ะจะคู่นี่
อะไรต่อด้วยนี่
อะไรตัดใส่ด้วยค่ะ ป๊าด
ค่ะ
ไปหมดนี่เลยไปลูกไป โทรหาใครนั่นคุยกับใครนั่น มาลูกมาไปเด้อ คอปเตอร์ได้ของคอปเตอร์รอบนี้ไม่ใช่หรอ FC คอปเตอร์เนี่ย FC น้องคอปเตอร์เนี่ย
ได้
ก็ใส่อยู่นะ
วันนี้มาซื้อเกือบให้ด้วยนะ FC คอปเตอร์นะ
แต่ขึ้นเวทีได้อะไรได้
โอเค เลือกให้แล้วสีดำยาตี
บ่ตีกับใส่ได้
ถ้าใครติก็พี่เดี่ยวเป็นคนเลือกจบ
นั่น ไปค่ะ
แต่นางใส่น่าจะเข้ากับนางอยู่
ใช่
มาลูกมาจับบันไดจับราวลูกจับราว
สวยอยู่
มาเลย
ก็คือรองเท้าเยอะมากนะ
เยอะมาก
เยอะมากมีทุกแบบทุกแบบ
มารอบก่อนไม่เยอะขนาดนี้มารอบนี้มีแต่สีแบบแฟชั่นเยอะขึ้นอีก
แล้วมีรองเท้ามือหนึ่งด้วยนะอย่างนี้
แล้วเขาอัปเดตตลอดทุกเดือนทุกสัปดาห์ต้องมีรองเท้ารุ่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆทุกคน
ซื้อออนไลน์ได้ไหมนี่
เสื้อลายได้
ได้
เห็นไหมล่ะ ไม่อยู่พัทยาก็ซื้อได้
ยูใช้กับซื้อได้พี่น้องตอนนี้คือบนขายออนไลน์หน้าเพจเลย
มาต้องถอดดีกว่านะมันหลีกจีบดีเนาะ
ใช่ กำลังหาไซส์โตเกียวไม่มี
มันเหมือนแบบ
มีแต่ข้ามโตเกียวไปเลย
มันเหมือนไม่มีอยู่จริงอ่ะ
โลกการ์ตูน
มันจิ๋วจิ๋ว
โอ้มันจริงเหรอ
ตาซังน่ารัก
ไม่รี
อันนั้นมือหนึ่ง
มือหนึ่งก็มีนะคะ
มือหนึ่งก็มีนะสวยมากด้วย
ใช่ มือหนึ่งก็จะมีแต่ตัวแหล่
โตเกียวใช้ได้ป่ะนี่
โตเกียวใส่ได้ปะนี่ สวยอยู่นะ
สีนี้โตเกียวใส่ได้ไหม
ๆใส่ได้ ใส่ได้
ได้
เนาะ
ได้หมดเลย
เอาไปคู่นึงให้โตเกียว
โอ้ยก็ได้ใส่ อีกว่าจะปีก็ได้ใส่
อุ้ยก็ตาหักแท้
โตเกียวใส่ได้พอดีนั่นเนี่ย
ก็ตาหักแท้
แม่รองเท้าน้องเกียวเนี่ย ใส่แล้วหล่อเลย
ช้อปปิ้งส่งมา
รองเท้านี้ก็สวยดูดิ
มือหนึ่งก็มีค่ะ
มือนึงกับมีพี่น้องไปเฮ้า ตอนนี้เขาไม่มือเขาไม่จักมือแต่เขามีสองมือ
ติมสองมือเหรอติม
เตรียมสองมือแล้ว มาแป๊บเดียวแล้วนี่ถ้าเกิดอยู่ทั้งวันก็คือหมดร้านจ่ายตังค์เร็วค่ะ เต็มมกโยกค่ะ
หอบไปเป็นกระสอบอีกแล้ว
หอบกลับบ้านค่ะรอบนี้
จิ๋วจิ๋วน่ารัก
ซื้อรถใส่รองเท้าไหมคะ
คิดว่าต้องเป็นรถขนเสื้อผ้าคันหนึ่งรถขนรองเท้าคันหนึ่งเพราะว่าเต็มเหลือเกินโอ้จะช่วยบอกลูกเอาช่วยช่วยเอาช่วย ช่วยค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ เก่งมาก เหล้าบูใช่ไหมใส่เหล้าบูเท่าไหร่เสียหรอบ่
กับพี่กับพี่
โอเค นี่อันนี้ตัวนี้มีเชือกถุงรองเท้าให้ซื้อกลับบ้านด้วยมีหลายสีด้วย
ถุงเท้ากัน
เสือรองเท้ากับมีถั่วอันถุงเท้าก็มีอันนี้ขาดเกือบกับมีตัวเนี้ย
ใช่ใช่อันนี้เป็นแบรนด์ของแม่ค้าลุงเองเพิ่งทำ
หรอ
ซื้อไปไหนน้ำยาซื้อไปไหน่
ออกมา ใช
ซื้ออันหนึ่งแล้วกันมันใช้อะไรนะมันช่วยเรื่องอะไร
ทำความสะอาดรองเท้าซักแห้งไม่ต้องซักน้ำเนี่ยพวกหนัง
หรอ
ใช้ยังไงคะ
ขาวอ่ะชัดคัดซักได้เลย
ใช้ยังไงพี่
บีบใส่รองเท้าแล้วก็เอาผ้าเช็ดออกได้เลย
อ๋อบีบชื่อแล้วก็
ทิชชู่หรือว่า
ใช
นี่เลยบอกเออเราไม่ค่อยมีเวลาซักเนาะเราเดินทางตลอดคอ่นเสิร์ตตลอดเอาไปสองอันจบ
่ ใช อ่า
หนังก็ได้ใช่ไหมคะ
หนังก็ได้ค่ะเนี่ยพวกเนี่ย
ผ้าก็ได้
มันจะหอมเลยใช่ไหม
หอมด้วย
ไม่หอมไม่เหลือ
ทั้งหมดเลยเนาะรวมป่ะ
หมดเลยครับผมหมดเลยโอเคนะครับใครที่
<laughs> รวมไปเลย
รับชมคลิปนี้แล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับผมลด 10% นะเธอลด 10% นะครับผมโอเคนายตะบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมมานะครับผมใครมาผ่านพัทยาชลบุรีไประยองก็มาแวะที่นี่ได้นะครับผมที่ไหนนะสี่แยกอะไรนะสามแยกอะไรนะ
สามแยกพัทยาใต้ค่ะ
สามแยกพัทยาใต้ผมมาแต่รอเนี่ยผมจำซื้อมาได้เพราะว่าผมมา GPS ผม search แล้วว่าแม่ค้าลุงก็กดปุ๊บมันกับผ้ามาหอดเลยนะครับผมโอเคนะคะบ๊ายบาย